สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนแล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็แจ้งกันนะจ๊ะ โอเค แล้วก็แจ้งนิดนึงนะคะซับเปอร์คิวดูดวงส่วนตัวอยู่เรื่อยๆนะคะ ลองเช็ควันเช็คเวลากับทางพี่น้ำปั่นดูนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์มาที่ ALISA ขีดกลางแล้วก็ เอช เก้าสอง นะคะ แล้วก็ น้ำหอมตอนนี้เหลืออยู่สี่ขวดสุดท้ายนะคะ ใครที่อยากจะลองน้ำหอมก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งแล้วนะจ๊ะ กลิ่นหอมติดทนนานนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่สามกลิ่นนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าใครชอบแนวหวาน แนววานิลามาร์ชเมลโล่นะคะ ขวดน้ำเงินนะคะ ถ้าใครชอบ feel แบบ floral ดอกไม้ เซ็กซี่เซ็กซี่ความชะนีก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ขวดแดง โอเคไหม หรือถ้าใครแบบชอบ feel แบบเอ้ย ฉันเป็นสาวลึกลับ ฉันแบบ feel นุ่ม ฉันเป็นคนสุภาพ ฉันแบบฉันโตแล้ว ฉันเป็น feel ชอบความนุ่มลึกดูมีเสน่ห์ขวดเขียว โอเคปะ อันนี้ผู้ชายก็ใช้ได้นะ เพราะกลิ่นมันเป็น feel แบบ มันนุ่มๆอ่ะ เออ โอเคนะ ไปละ สองร้อยสิบบาทรวมส่ง โอเคไหมอืมเอาเดี๋ยวเก็บเก็บเหลือแค่สี่ ขวดสุดท้ายแล้วนะคะไป มาดูซิชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้า King of Swords ราชาถือดาบ Ten of Swords สิบดาบ Two of Cups สองดาบ and the Moon <laughs> ธาตุน้ำก็จะดูแบบว่าช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะเป็น feel แบบ action อะไรบางอย่าง ไหมหรือแบบเหมือนพยายามที่จะแบบ action ทำอะไรเพื่อเพื่อเพื่อคนคนหนึ่งหรือว่าบางที การ action กับคนที่เขา ค่อนข้างอาจจะยังไม่ได้จบที่เราอะ มันทำให้เราค่อนข้างจะเกิดความผิดหวังเสียใจกับกับคนคนนี้อยู่พอสมควร คนที่คุณคุยเนี่ยถึงอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อืม มันเหมือนเรารู้สึกว่า เราเจ็บปวดจากคนคนหนึ่งที่เขา ใช้การ action อะไรที่ยังไม่ได้อยู่อยู่ที่เราบ้าง หรือว่าความที่เขาคิดทำอะไรในรูปแบบของเขาเนี่ย เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้โฟกัสเราขนาดนั้น แล้วก็มันแสดงถึงความเย็นชาอะไรบางอย่างทางความรู้สึกที่ทำให้รู้สึกว่า เอ้ย เราก็โมโหแล้วนะอย่างเงี้ยเราเราอืม ในสาวสุก็แต่ละท่ามันมีความแบบเจ็บช้ำบางอย่างที่ที่แตกต่างกัน นะคุณอาจจะเสียใจจากคนคนหนึ่งแหละ แต่เราดูพยายามที่จะแบบว่า พยายามจะไม่ให้ใครรู้ว่าเราเจ็บด้วย คือคือบางทีสิ่งที่เราแสดงออกอ่ะ เอ่ คนภายนอกหรือแม้กระทั่งตัวเขาอาจจะมองว่าเราแบบ ไม่ได้โฟกัสที่เขาขนาดนั้น เป็น feel ประมาณว่าให้ความสำคัญกับเป้าหมายบางอย่าง ให้การ action อะไรกับสิ่งสิ่งอ่ากับสิ่งสิ่งใหม่ ที่เราแบบ มุ่งหน้าไปอ่ะ เออเราอาจจะแบบให้ความสำคัญอะไรในในในสิ่งสิ่งใหม่ เพราะเพราะเหตุเกิดจากการที่เราเสียใจจากพฤติกรรมของเขา อย่างนี้ด้วยก็ได้ แต่มันดูเหมือนธาตุน้ำเองอาจจะ ภายนอกอาจจะดูแบบ พยายามพุ่งไปข้างหน้านะคะ แต่ข้างในดูยังมีความคิดถึงกับความรักความสัมพันธ์ที่เคยเจ็บปวดจากการกระทำของคนคนหนึ่งที่เขาเย็นชากับเรา อืม ซึ่งบางทีพฤติกรรมของคนคนนั้นเขาเองอาจจะเป็นคนที่ยังไปเรื่อยไปไปเปื่อยกับชีวิตและยังไม่ได้โฟกัสที่เราขนาดนั้นด้วยมันเลยทำให้แบบว่าบางทีพฤติกรรมของคนนี้เขาจะมีความเป็นตัวตั้งตัวตีมีเหตุมีผลของตัวเอง ซึ่ง ความเย็นชาของเขาความไม่อะไรของเขาอ่ะมัน มันทำให้เราเสียใจอ่ะ อืม ซึ่งเราก็มีความแบบยังมีความกังวล ยังมีความคิดถึง ยังมีความนึกถึงคนคนนี้อยู่เพราะอะไรมันสองถ้วยอ่ะ มันจะบอกไงดีวะ มันเหมือนเรายังรักเขานะแต่เราเจ็บกับเขาอยู่อ่ะ คุณคุณไม่ได้แบบว่าเกลียดเขาด้วยนะ <laughs> มันเป็น feel ว่ามันเสียใจอ่ะ แต่กูก็รักมึงอยู่แหละ อืม แต่ก็พยายามที่จะไปต่อ ไปต่อใน ในแบบของเขาเรียกอะไรไปไปต่อกับตัวเองอะเรื่องของตัวเองในแง่ที่ว่า มุ่งไปทำอย่างอื่นซะ เจ็บในเรื่องของความรักก็ไปพยายามทำอย่างอื่นหาอย่างอื่นสิ่งสิ่งใหม่ๆที่มันดูน่าสนใจเพื่อ เพื่อทดแทนความเจ็บปวดอะไรบางอย่าง แต่เราก็ยังมีความนึกถึงคนที่ทำร้ายเราเพราะเรายังรักเขาอยู่อะไรอย่างงี้ด้วยก็ได้ ใช่ไหม <laughs> คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนึกถึงช่วงที่ผ่านมาเป็นไง เอ่อ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า Four of Pentacles สี่เหรียญค่ะ Six of Cups หกถ้วยอ้อ Hangman อืม Three of Wands สามไม้เท้า คนที่คุณนึกถึงนี่อาจจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ ไกลจากคุณไหมคะ หรือเขาก็เป็น feel ประมาณว่ามองคุณอยู่ไกลๆ แล้วก็รอคอยอะไรบางอย่าง เพราะว่า มันเหมือนเราอาจจะแบบมุ่งไปโฟกัสอย่างอื่นไง เราก็เลยไม่ได้ให้ความสนใจเพื่ออะไร เพราะเพราะที่ผ่านมาเราเจ็บจากคนคนนี้ อืม แต่ตัวเขาเองก็ยังมีความหวงแหนหรือก็ยังมีความคิดถึงคุณนะ คือไอ้สาวรู้สึกว่า feel คุณกับเขาเหมือนกัน คืออารมณ์ความรู้สึกอะมันดูความสัมพันธ์อะมันดู อืม มันดูคิดถึงกันแหละ ถึงแม้จะไม่คุยกัน และอาจจะแบบมีความนิ่งๆกันไป เย็นชากันใส่อย่างเงี้ย แต่ว่ามันเหมือนต่างคนต่างไปโฟกัสอย่างอื่นแทนอะ เพื่อเบี่ยงเบน เอ้ย เบี่ยงเบน หรือพยายามหลีกเลี่ยงอารมณ์อะไรบางอย่าง แต่จริงๆเขาเองก็ยังมีความแบบไม่ได้ตัดขาดจากคุณด้วยนะ คือมันขึ้น Hangman แสดงว่าเขากำลังคิดในเรื่องของการที่แบบว่า อยากจะกลับมาคุยกับคุณหรือให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาดีกันใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขายังมีความคิดถึงและยังหวงแหนคุณไว้แล้วแต่แบบรอคอยให้แบบว่า บางทีกว่าเธอเธอ เธอจะยังไงกับฉันน่ะ เธอแบบเธอเจ็บขนาดนั้นแล้วเธอแบบยังรู้สึกยังไงกับฉันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเหมือนเขาก็เหมือนแบบดูชะเง้อชะเง้อดูคุณน่ะ เพื่อที่อะไรรอคอยในเรื่องของการ action เพราะการที่เขาจะคิด action อะไรกับคุณตอนนี้เพื่อที่จะกลับมาคุยกับคุณน่ะ บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่อง ที่สมเหตุสมผล หรือควรทำสักเท่าไหร่ เพราะ บางทีมันมันเหมือนเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะ อาจจะเสียใจเพราะเขาเยอะเขาเลยอาจจะไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าหาคุณในระหว่างนี้ อืม แต่ดูรออะดูรอที่จะกลับไปคุยเพราะดูใจเขาอยากคุยกับเราอยู่ดูแบบฉันยังคิดถึงฉันยังหวงแหนเธอไว้อยู่นะฉันอยากจะ action กับเธอจังเลยแต่แบบฉันรอคอยจังหวะนะฉันรอดูเธออยู่นะเพราะว่าฉันอาจจะยังไม่ได้กล้าพอที่จะตัดสินใจอย่างแน่ชัดที่จะคุยกับเธอทันทีอ่ะอืม แต่ฉันอยากให้เธอกลับมาคุยกับฉันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ feeling แม่งเป็นไงวะ เดี๋ยวดูดิ โอ้ย สถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอ่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์หกเก้าเป็นไง Empress เอ็มใจนะ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า The Four Four Pentacles สี่เหรียญ The Devil โอ้ย โอ้ย <laughs> จะหาอะไรขนาดนั้นนะคุยกันก่อนเนาะเออสถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอะ ถ้าเป็นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์หกเก้าอะไรสว่า มันอาจจะมีการแบบ ได้เริ่มได้เริ่มต้นอะไรบางอย่าง หรือบางทีตัวคุณอาจจะมีความเป็น เป็นอิสระอะไรบางอย่างก็ได้ หรือมันมันเกิดจากการที่ว่ามีคนอยากจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างกับคุณโดยแบบไม่ต้องคิดอะไรแล้วอะเพราะว่า คือตัวเขาเองอะ ค่อนข้างจะมีความกักขัง หรือเขาเรียกอะไรอะเขาเขาไม่อยากให้คุณไปไหนจากเขาหรอก เพราะเขายังไม่สามารถที่จะตัดอารมณ์ตัดความรู้สึกกับคุณได้เลยเกิดความหวงแหนอย่างมากอย่างมาก กับการที่จะพยายามให้คุณ ไปเป็นของเขา <laughs> พูดไงดีวะ คือมันเหมือนว่าว่า คือ ไอ้แต่ว่ามันเหมือนคุณจะถูกหวงแหนอะ พอคุณเป็นอิสระจริงๆอะมันมีคนจะ action หรือพยายามที่จะแบบไม่ เธอคือของฉัน ฉันจะหวงแหนเธอไว้ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอไปเป็นเหรียญของใครอ่ะ เธอเป็น Empress ที่ฉันเล็งไว้แล้วแหละ เพราะเธอดีกับฉันเนี่ยมันเหมือนคุณจะได้รับความผูกมัดบางอย่าง หรือสถานการณ์ Devil คือการเริ่มต้นตรงนี้มันเป็นการเริ่มต้นในแง่ที่ว่าเขาจะหลงไหล หรือพยายามจะหวงแหนคุณไว้ หรือบางทีอ่ะ คือถ้ายังไม่ได้การมีโอกาสที่เขาจะ คุณอาจจะปึงเนื้อปึงตัว <laughs> อะไรให้กับเขาเพราะมันเป็นการผูกมัดแบบว่าเธอเป็นของฉันหรือเปล่าอย่างเงี้ย อืม เพราะอะไรความเป็น Empress ขึ้นมาในเดือนกุมภามันเหมือนแบบคุณอาจจะแบบสะพรั่งอะค่ะ คุณอาจจะมีความสะพรั่งบางอย่าง มีความแบบโดดเด่นเป็นคนที่แบบว่าน่าคบหา คือถ้าปล่อยคุณเป็น The Fool ไปอย่างเงี้ย คุณจะต้องคุณจะต้องถูกสารภาพบางอย่างจากใคร หรือว่ามีคนเข้ามาแบบอยากได้คุณ เขาก็เลย อาจจะมีการแบบคุณจะได้รับความหวงแหนจากใคร แล้วเขาจะใช้กลยุทธ์ในการที่จะดึงคุณไว้ในความสัมพันธ์น่ะ อีก เพราะเขาไม่อยากปล่อยให้คุณไปเป็นของใครอ่ะ มันจะมีแบบนี้มันจะมีการเริ่มต้นจากคนคนนี้ ซึ่งมันจะเป็นการเริ่มต้นในแง่ที่ว่า เริ่มต้นเพื่อคุณจะไปถูกให้ใครผูกมัดอ่ะ เออ เพราะคุณจะโดนห่วงมากนะเดือนกุมภา เนี่ยเขาไม่กล้าไปไหนเลยนะคะ คุณจะคุณจะนั่งแดกแอปเปิลคุณจะแบบว่าเออแก้ผ้าอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะไม่ลุกเลยนะคะแต่ไม่ว่าเขาจะเปิดขี้เปิดเยี่ยวเขาจะไม่ลุกไปเยี่ยวอะไรต่างๆเขาจะมองแต่คุณว่าเขากลัวคุณหาย นี่มันเหมือนเราอ่ะ เราจะไปเป็นแม่ของลูกใครหรือเปล่า เสียตัวให้ใครหรือเปล่า <laughs> สะพรั่งนะเนี่ย ดู ดูสะพรั่งอะค่ะ ดูดูจะแบบว่า เป็นช่วงที่คุณเหมาะสมที่จะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีหรือแบบ หรือมีคนอยากได้คุณเป็นคนรักอะเออ คุณจะถูกห่วงนะ ในเดือนกุมภารู้สึกแบบนั้นนะ คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนึกถึงในช่วง เดือนกุมภาพันธ์หกเก้าสถานการณ์ของเราเขาเป็นไง เอ่อ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ Five of Cups ห้าถ้วยโอ้ย Hierophant ฮึม Judgment ไอ้สาวว่าอะไรที่มันไม่เคลียร์ อะไรที่มันงงง อะไรที่มันไม่ถูกต้อง มันมีการ เป่าประกาศ หรือมันบททดสอบหรือผลลัพธ์ต่างๆเนี่ยมันมีการถูก ถูก ถูกเปิดโปงได้แล้วว่าสมควรแล้วอะ ว่าต้องเป็นคนเนี้ย เพราะว่าบางทีที่ผ่านมาคนคนนี้เขาอาจจะทำอะไรที่พลาดไป แล้วเขารู้สึกว่า ตัวคุณอะเป็นคนที่ดีกับเขามากๆ คุณเป็นคนที่เหมาะสม เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่สำคัญสำหรับเขาด้วย คือด้วยความรู้สึกที่เขาที่มี เขาก็มีให้กับคุณ มันเริ่มมีการคิดทบทวนบางอย่างนะจากคนคนนี้ที่เขาเริ่มไตร่ตรองในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาว่า ระดับคุณน่ะ เป็นควีนเหรียญขนาดเนี้ย ดีกับเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรทั้งๆที่ความสัมพันธ์แม่งอาจจะหนังไก่มาตั้ง มา มา มาโดยตลอดอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าเขาต้องสูญเสียคุณไปเขารู้สึกเขาผิดหวังอะ แล้วเขาจะรู้สึกผิดมากๆเลยทำไมเขาถึงทำให้คนดีๆอย่างคุณต้องเสียใจ มันเลยมีการแบบ เหมือนทำอะไรสักอย่างในแง่ที่ว่าคนคนนี้อาจจะประพฤติตัวที่ดีขึ้น หรือพยายามคิดทำอะไรสักอย่างในแง่ของความสัมพันธ์ที่จะจริงจังมากขึ้น คือเหมือนประมาณว่า คนคนนี้อาจจะคิดเยอะในเรื่องของการที่จะคบหากับใครก็ได้ แต่คุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เขาอาจจะพิจารณาอยู่ ซึ่งเขาก็แบบว่าเอออาจจะดูๆหรือยังไม่ได้มีความเคลียร์ แต่พอมันมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเขารู้สึกว่าไม่มีใครดีกว่าคุณแล้วอะ คุณก็ดีกับเขาจริง ๆ แล้วอะ คือแล้วเขาก็เดินเสือกไปทำให้คุณเสียใจ แล้วก็ผิดหวังกับเขาอีก มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าไม่อะเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีก เพราะเขารู้สึกผิดที่เขาทำให้คุณเสียใจไปแล้ว เขาก็เลยเหมือนจะทำอะไรสักอย่างให้มันดีขึ้นในความสัมพันธ์ทำตัวดีขึ้นหรือว่า ถ้าก่อนหน้านี้เขาคิดจะเล่นอะไรกับคุณอะเขาจะไม่เล่นกับคุณแล้วในความสัมพันธ์เขาจะเริ่มมองในแง่ที่ว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้คุณรู้ว่าเขาจริงจังกับคุณ คิดจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะ เกินไปป้าธาตุน้ำ <laughs> ฮะ ธาตุน้ำเราถามเธอหน่อยว่าเธอเกินไปไหม มาไพ่จะบอกแนะนำอะไรธาตุน้ำ Five of Swords ห้าดาบ The Sun Page of Cups เด็กถือถ้วย Passion เหรอ Forgive and Forget Following your heart อะค่ะโอ้ย Don't stop Romance Ask for help from others อ๋อ มันแน่นอนจริงว่ะ มันแน่นอนจริงๆ คืออาจจะเป็นคนที่ทำอะไรผิดไปแหละ แล้วพอมันมีการห่างหายกันไปจริงๆ คือรับรู้ได้เลยว่าแบบ เขาเขารู้เลยว่าคุณดีกับเขายังไงแล้วแบบว่าคุณนั่นแหละ ดีกับเขาที่สุดแล้วก็ พยายามที่จะหาวิธีในการที่จะมาขอโอกาสอะไรจากเรา ให้มันมีการแบบ ให้อภัย แล้วลืมเรื่องราวกับพฤติกรรมหนังไก่อะไรกันไปก่อนหน้านี้แล้วแบบเออเรามารักกันเถอะอะไรเงี้ยแล้วความโรแมนต์จะบังเกิดทันทีสาวสึกว่า บางทีความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ความห่างเหินอะไรกันไป บางทีคนคนเนี้ย อาจจะรู้สึกผิดจริงๆกับเราแหละ เขาเขาน่าจะรู้สึกเสียดายแล้วก็แบบรู้สึกว่าทำไมกูไม่ทำดีก่อนหน้านี้วะ ทำไมกูถึงไม่ทำให้เขาแบบกูถึงไม่ตอบแทนความน่ารักของเขาก่อนหน้านี้วะทำไมแบบ เพิ่งมาเห็นค่าอะไรตอนอะไรเงี้ย ซึ่งคือเขาจะรู้ว่าเขามี passion กับคุณมากๆ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์อ่ะ มันไม่มีทางหยุดอะค่ะ แล้วมันจะไม่หยุด เพราะอีเนี่ยไม่หยุด เพราะเขาก็จะมีการแบบเข้าหาเรา มาขอความรักจากเราเพราะอะไร เขาจะเริ่มทำตามความรู้สึกของตัวเอง เพราะบางทีก่อนนั้นเนี่ยความเป็นคิงดาบ เป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าพฤติกรรมของเขาอะค่ะ เขาจะมีความเป็นเหมือนคนที่ไม่แคร์ใครแล้วทำตัวเย็นชาแบบว่า คือไม่ค่อยแสดงความรู้สึกให้ใครได้รับรู้จริง ๆ หรือใช้ความเย็นชาเป็นเกราะป้องกันในเรื่องของการแบบไม่ให้ใครมารับรู้ความรู้สึกของเขา แบบว่า ทำตัวเหมือนเก่งกาจทำตัวเหมือนเย็นชาแต่จริงๆเขาก็เป็นคนมีหัวนมคนนึงแหละค่ะ ซึ่งเขาก็มาเล่นอะไรอย่างนี้กับคุณ ซึ่งแบบจริงๆอ่ะเขาควรจะทำดีกับคุณไงแต่เสือกทำตัวเย็นชากับคุณคนคนนี้ก็เลยอาจจะแบบว่า อาจจะไปขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำอะไรจากคนอื่นๆ ว่าเขาควรจะทำไงดีในความสัมพันธ์หรือว่า ถ้าเขาทำแบบนี้มันจะถูกต้องไหมอะไรเงี้ยมันจะมีการปรึกษาซึ่งมันอาจจะได้รับคำตอบได้ว่าเออก็ทำตามความรู้สึกดิถ้ารู้สึกอะไรแบบนั้นกับเธอจริงๆก็ ก็ไปไปซะ ไปได้กับเธอซะให้มันจบหมายถึงว่าแบบ ไปสร้างความสัมพันธ์กับเธอซะให้มันจบไปแสดงความโรแมนติกให้เขาได้เห็นในอย่างเงี้ยให้เขาแบบเออไปขอโทษเขาไปให้เขาให้อภัยแล้วก็ไปเริ่มต้นเลยกับเขาใหม่ไปแสดงความจริงใจให้เขารู้หน่อยว่าเรารู้สึกไงจริงๆพูดจริงว่าว่ามึงคิดยังไงกับเขาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม <laughs> เข้าใจไหม อืม เดี๋ยวดูสิข้อความจากเขาถึงคุณ ฉันกำลังวางแผนที่จะกลับไปหาคุณเร็วๆนี้ ฉันว่าคุณอาจจะหัวไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันบ่อยแค่ไหนฉันก็ยังต้องการคุณในชีวิตอยู่ดี ฉันคิดถึงคุณมากจนนอนไม่หลับ ถ้าคุณรักฉันช่วยบอกให้ฉันรู้ทีแต่ถ้าไม่รักก็จงปล่อยฉันไป เสือก <laughs> โอ้ย ทำไมรีบพูดล่ะเสียงในหัวมันควรอยู่ในหัวเนาะเออแล้วไงต่อถึงแม้ว่าเราจะจากกันไปนานแล้วเนี่ยฉันก็ยังคิดถึงคุณอ่า เห็นไหมอีนี่มันเว้าวอนว่าอะไรรู้สึกอีนี่มันรู้สึกกับเราอยู่คือเขาจะบอกว่าเขาเนี่ยกำลังวางแผนที่จะกลับไปหาเราเร็วๆนี้นะแบบถ้าน้ำเธอชนะฉันกำลังวางแผนไปหาเธอแล้วก็แบบเพราะอะไรเพราะว่าฉันอะเอาเธอจะหัวฉันมีได้เลยก็แบบฉันคิดถึงเธอตลอดแล้วความน่ารักของเธอที่ผ่านมาเธอดีกับฉันแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันอยากมีเธอในชีวิตแต่แบบว่าที่ผ่านมาโอเคเรากับเธอ มันอาจจะมีการทะเลาะกันชิงชองงองพ่อแพ้อะไรกันแบบไม่เข้าใจแต่แบบ แต่ฉันก็ยังต้องการเธอในชีวิตอยู่ดีแต่เข้าใจปะเออกูจะมีความแบบเออก็ต้องการอ่ะเออกูต้องการมึงแหละเออกูรักมึงกูรู้สึกกับมึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ พอเราห่างเหินกันไปแล้วฉันคิดถึงเธอแบบฉันฉันนอนไม่หลับเลยแบบ ฉันต้องกินยานอนหลับ วันละแปดเม็ดเพื่อให้ฉันได้นอนนะแต่ก็ใจแบบอันนี้ตอแหลนะคะหมายถึงว่าอันนี้คือแบบว่าอันนี้พูดได้มันเกินเรื่องเกินจริงเป็นมุกนะคะเออเขาอาจจะหลับเองก็ได้อะไรเงี้ยอย่าไปคิดเยอะแล้วไงต่อแต่เขาแต่ถ้าเธอแบบรักฉันน่ะ เธอช่วยบอกฉันนี่ฉันรู้ที่ได้ไหมแต่ถ้าเธอไม่รักอะเธอปล่อยฉันไปเลยเธอแบบเธอทำให้ฉันรู้เลยว่าเธอแบบเธอไม่รักเราแล้ว แบบเธอเธอไม่ได้รอเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เธอก็พูดมาเลยอะไรเงี้ยเออเขาจะเป็นฟีลนั้นว่า เหมือนแบบทุกทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้คือเหมือนเขายังนิ่งอยู่เขายังอยู่กับเราใจเขายังไม่ได้ไปไหนเพราะอะไร เพราะฉันก็ไม่รู้ว่าเธอคิดยังไงกับฉันแต่ถ้าเธอแบบไม่รักฉันเธอเธอช่วยทำแบบเป็นเหมือนเกลียดฉันไปเลยได้ไหมแบบ อย่านิ่งหายฉันนะไม่ฉันแบบ เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย อะไรวะคือบางทีก็งงเนาะก็แบบว่าก็มึงก็ถ้ารู้สึกมึงก็ไปเอาดิทำไมคือเขาต้องแบบทัก message มาหามึงหรือว่าเอาไปจากชีวิตกูซะ กูเกลียดมึงอะไรอย่างเงี้ยเหรออีกรอบนึงเหรอหรือยังไงคือคือเขานิ่งแต่ที่มึงจะทำอะไรก็ทำแต่ดีแต่มึงอย่ามาแบบ ทำตัวหนังไก่ได้ไหมเออแล้วไงต่อแต่ก็บอกแต่ถึงแม้ว่าเราแบบจะจากกันไปนานแล้วแต่แบบเราก็คิดถึงเธออยู่ เฮ้ยคิดถึงตลอดอีเนี่ยคิดถึงตลอดแบบรู้สึกไงคือคนมารักกันนะคะแต่แบบเราก็รู้สึกผิดด้วยบางทีแบบเราก็เจ็บหัวนมไงอุ้ยแทงเราไปต้องสิบดาบเอาอะไรมาไม่รู้สึกผิดก็จะความว่าเอ้ยถ้าเขาเสียเราไปล่ะแล้วถ้าแบบถ้าเธอสิบดาบแล้วเธอไปเริ่มต้นอะไรกับใครแล้วแบบว่าเธอเธอไม่ได้เห็นค่าเราทั้งที่แบบก่อนนั้นเนี้ยแทนที่จะคีปแบบความดีแบบของมีค่าตรงนี้ไว้แล้วเสือกของมีค่าตรงนี้ไปเป็นของใครอุ้ยนี่เราไม่ได้นะคะนี่เราไม่ได้นี่จะได้ตะปบอยู่เนี่ยคุณเต็มตัวสีตัวแหละค่ะก็รู้สึกว่าคุณน่าจะ คุณน่าจะได้ไปเป็นของใครอะค่ะในเดือนกุมภาพันธ์คือถ้า ถ้ายังไม่ได้กันมีโอกาสที่ อนาคตจะได้กันหรือ ถ้าปัญหาความสัมพันธ์มันดูคลุมเครือ มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นเพราะเขาจะเห็นค่าแล้วเขาให้เกียรติในเรื่องความรู้สึก อะไรของคุณมากขึ้นเลยให้คุณรับรู้แล้วว่าคุณสำคัญอะไรอย่างเงี้ยอืมมันจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็ตายแล้วเกินไปแม่จะมีอยากบอกเลย ก็ตายตัดไม่ขาด ถ้าถูกใจพวกเขาถูกใจแล้วไอ้พัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยมันเลิศปะ มันเลิศเพราะอะไร เขาตัดเราไม่ขาดค่ะเนื่องจาก คุณเป็นคนถุย <laughs> แย่งพูดทำไมคุณเป็นคนที่เขาถูกใจที่สุดแล้วเขาว่าถูกใจเราคือจิตใจของเขามันมีความแบบโฟกัสเราแล้วที่ผ่านมา คือเขาน่าจะรู้พื้นเพหรือนิสัยใจคอเรามาในระดับหนึ่งว่าจริงๆแล้วเราเป็นเราเป็นคนที่ดีคนหนึ่งแล้วก็น่ารักกับเขามากๆเพราะฉะนั้นในความถูกใจของเรามันติ๊กถูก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 มาเรื่อยๆแล้วถ้าเราจะหายไปจริงๆเออด้วยความที่พฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณต้องเสียใจอ่ะ เราต้องห่างหายไปอ่ะ มันไม่ทำให้เขาตัดขาดจากคุณได้เลยถึงแม้ว่าเขาอาจจะพยายามที่จะไม่คิดถึงคุณก็แล้วแต่จะจะไม่อยากทำอะไรให้แบบว่าโฟกัสแต่คุณแต่มันตัดคุณไม่ได้ มันก็เลยจะมีการแบบเออมาพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอเลยบอกว่าฉัน ยังไงฉันก็ถูกใจเธอที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อย ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรท่านที่มีเกณฑ์เป็นพวงกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก สกิทเลียราศีธนูสกอร์ปิโอพิจิก เจมีไนน์เมถุนวอเตอร์กรกฎมีนพิจิกอควาเรียสราศีกุมกันมา กรกฎมีนพิจิกค่ะธนูเมถุนกันโอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกำลังใจด้วยใครที่สนใจ Super Thanks ให้สาวๆขอบคุณมากๆนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย